สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนานะครับ MR 337นะครับ66วัน นะครับก็เริ่มทยอยออกบ้างแล้วนะครับที่เห็นนะครับ พาวๆนะครับก็70วันต้องว่าออกน่าจะหมด นะครับทั้งหมดเลยเพราะว่าอายุเนี่ยไล่เลี่ยกันเลยอันนี้ เจ้าพญานะครับ ตองหนึ่งนะครับเจ้าพญา72นะครับ <coughs> นี่ เริ่มเห็นรวงบ้างแล้วนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย ข้าวที่ต้อมทำเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า ดูแลง่ายนะครับดูแลไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนอนกออย่างที่ต้อมบอกนะครับมันก็จะมีใบแดงๆบ้างนะครับ เห็นปะ พอได้อยู่นะฤดูกาลนี้ นะครับ66วันแล้วนะครับก็มาเดินอัปเดตสายๆ นะครับก็ ดึงน้ำใส่หล่อไว้บ้างนะครับน้ำก็ ไม่ค่อยจะเหลือเท่าไหร่นะครับแต่ก็น่าจะพอนะครับในฤดูกาลนี้นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับสายพันธุ์ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ยอดนิยมเลยก็คือหอม98หรือหอมฟุ้งนะครับอันใหญ่ต้อมนู่นอยู่ตรงบนนู้น ก็สวยๆเลยครับ ในฤดูกาลนี้อย่างที่บอกก็ ดูแลง่ายกว่าช่วงหนาวนะครับดูแลง่ายง่ายง่ายกว่า นะครับคือกลมแล้วล่ะ เป่งแล้วล่ะเนี่ยเห็นไหมกัดห่างปลาทูแล้วจะออกแล้วเนี่ย ครับ เป็นบางโซนที่อย่างตรงนี้ออกแล้วนี่เห็นไหมครับ นี่ออกแล้ว นี่ครับรวงออกแล้ว อันนี้ออกแล้วครับเริ่มทยอยออกนะครับอันนี้เป็น MR 337นะครับ อันนี้เป็นตองหนึ่งเจ้าพญา72เริ่มทยอยออกบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยว70วันมาดูที่ว่าจะออกหมดหรือเปล่า นะครับอีก4วัน อันนี้ตองหนึ่ง นี่ครับเริ่มออกกันนี่เห็นไหมเขาจะออกเป็นที่ๆเหมือนกันนะนี่ ครับเริ่มออกอะ นี่รวง เริ่มทยอยออกแล้วครับ เริ่มเห็นรวงบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าหอมฟุ้งนี่ยังไม่เห็นนะ หอมฟุ้ง หอม98นะครับ นี่ไง ยังไม่ค่อยเห็นนะครับ มีนิดๆหน่อยๆนะครับเริ่มมีออกมาบ้างแล้วนะครับนิดๆหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับ สายพันธุ์ข้าว3สายพันธุ์ของต้อมนะที่ว่าทำในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวจะดูว่าจะเป็นยังไงนะครับทำแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ คือส่วนใหญ่แล้วว่าการทำข้าวแบบของต้อมเนาะหนึ่งอย่างเลยคือต้อมก็อยากจะรู้ไงว่าแต่ละสายพันธุ์เป็นยังไงรอบหน้าเราจะได้รู้ไงว่าเขาออกเป็นแบบไหนอะไรยังไงไงครับ จะได้รู้ว่าเลือกสายพันธุ์ไหนที่ถูกกับจังหวะของเขานะครับ แต่ในฤดูกาลนี้ต้องว่าลงได้ทุกพันธุ์แหละครับ อยู่ที่การดูแลเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงต้อมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะ ส่วนพี่น้องๆท่านไหนนะครับ สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีปุ๋ยธาตุรองนะครับธาตุรองเคมีนะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมดื้อ Channel ได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ กับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ 0994199366 0994199366